สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีมะแม ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 หรือปี 2024 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดปีมะแมนะคะ มีอิทธิพลของไพ่ดีๆนะคะ เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะคะ แต่มันยังมีอิทธิพลของไพ่เสียหายนะ แต่ถ้ามองไพ่โดยรวมเนี่ยเป็นคนเก่ง เป็นคนอัจฉริยะนะ แต่ว่าอัจฉริยะมันมาเร็วกว่าคนอื่นเขานิดนึงอะนะ มันล้ำไปนิดนึงนะ ทำให้เรื่องของนะคะ โอกาสที่มันเข้ามาเนี่ยมันเลยทำให้นะคะ ยังติดติดขัดขัดหรือยังต้องระวังอยู่ โดยเฉพาะปัญหากับเรื่องงานเนี่ยอาจจะเข้ามาให้เราต้องจัดการหรือยังต้องระวัง จริงๆมีไพ่งานสวยๆนะคะ ขึ้นมานะคะ แล้วก็งานยังเข้ามาถึง3ใบ งานก็ค่อนข้างเยอะค่อนข้างยุ่ง แต่ว่าอิทธิพลของไพ่5ไม้เนี่ยนะคะ ก็ยังเป็นไพ่ที่เตือนกับปัญหากับเรื่องของการทำงานอยู่หรือความวุ่นวายนะคะ ซึ่งก็มีโอกาสที่จะเข้ามาสำหรับคนที่เกิดปีมะแมนะคะ แล้วก็นะคะตำแหน่งของหัวหน้าหรือตำแหน่งของเพื่อนนี่นะคะ ก็อาจจะเป็นตำแหน่งที่ต้องระวังหรือต้องลงไปปรับการทำงานนะคะ ให้เยอะที่สุด รวมถึงเรื่องของการเดินทางนะ หรือการติดต่อธุรกิจนะคะ กับคนทางไกล หรือแม้กับติดต่อธุรกิจกับตัวกลางตัวแทนนะคะ ก็ให้ระวังปัญหาในเรื่องของการทำงานร่วมกันละกัน มันอาจจะเกิดความไม่ลงตัวกันนะ แล้วทำให้นะคะ มันมีปัญหาแหละ โดยเฉพาะคนที่แบบต้องติดต่อกับพวกเซลล์อะนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่ารายได้มาจากงานขึ้นไพ่7เหรียญไม่เสียหาย แต่ว่านะเดือนนี้ค่าใช้จ่ายเยอะมากนะ เพราะอิทธิพลของไพ่การเงินนะคะ ถูกกดดันนะ ทำให้มีปัญหาการเงินนะคะ หรือค่าใช้จ่ายรั่วไหลออกไปอะค่ะ มันมีจุดรั่วของการเงินด้วย ฉะนั้นอยากให้ระวังเรื่องของค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวกลางตัวแทนหรือคนที่เป็นเซลล์ รวมถึงนะคะตำแหน่งของตัวบ้านค่ะ หรือตำแหน่งของตัวร้านก็ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ในครอบครัวก็อาจจะเข้ามาสร้างปัญหาการเงินด้วยนะ รวมถึงเรื่องสุขภาพร่างกายค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของค่าใช้จ่ายอาจจะรั่วไหลออกไปนะคะ ฉะนั้นอยากจะให้ควบคุมเรื่องของการเงินแล้วดวงห้ามค้ำประกันเด็ดขาดนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนโสดมีดวงค่ะ ที่จะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ แต่ความรักเนี่ยมีความแตกต่างนะคะ ฉะนั้นคนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ ต้องใช้เวลาคบหากันไปยาวๆนิดหนึ่งนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็ยังเป็นคู่ที่ยังส่งเสริมดวงกันแหละ แต่ว่าเดือนนี้มันมีอิทธิพลของไพ่เสียหายนะคะ มันอาจจะมีเรื่องของปัญหาความไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ หรือว่าปัญหาที่เกิดความรักที่จืดจางลงไปอันนี้อยากให้ไปปรับนะคะ แล้วก็ต้องระวังนะคะ ปัญหาเรื่องของมือที่3นะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาบ้างในช่วงนี้ค่ะ แล้วก็ปัญหาเรื่องการเงินนี่แหละ อาจจะเข้ามากระทบกระทั่งกัน แล้วก็ไปปรับกันให้มากนิดนึง สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระวังค่ะ จะมีปัญหาสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลำไส้นะคะ โรคประจำตัว หัวใจ ความดันนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโครงสร้างกระดูกค่ะ อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อ ปวดเหงือก ปวดฟัน ปวดแขน ปวดขา ปวดหัวเข่า อุบัติเหตุจากการทำงาน อุบัติเหตุจากการเดินทางนะคะ การทำงานของไตไม่ค่อยดีนะคะ ถุงน้ำดี ท่อน้ำดี หรือกระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบค่ะ รวมถึงไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดปีมะแมผู้ใหญ่ด้วยนะ อาจจะมีปัญหาสุขภาพซึ่งต้องไปดูแลนะคะ หรือต้องไปใส่ใจกันให้มากค่ะ เดือนนี้ก็ไปตรวจสุขภาพก่อนนะคะ แล้วก็นะคะ ไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ค่ะ ดวงชะตาจะได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ต้องมีสตินะคะ ต้องอย่าไปมีอารมณ์โกรธนะคะ เดือนนี้ต้องมีสติกับเรื่องของการทำงานด้วย เพราะว่าถ้าเรามองจริงโอกาสมันเข้ามานะ เพียงแต่ว่าจะเป็นโอกาสที่เราไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เราก็ค่อยๆไปเรียนรู้นะคะ แล้วก็ศึกษาพัฒนาไปเรื่อยๆ มันก็จะส่งผลดีในอนาคตนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์ถือว่ายังส่งผลดีกับเรื่องงานการเงินนะ เรื่องของความรักก็ยังมีคนเข้ามาคุยค่ะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักต้องเติมความหวานกัน คนที่เกิดในช่วงวันจันทร์นี่ต้องระวังนะคะ จะมีปัญหากับเรื่องของการทำงานถูก ยกย้ายนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการถูกกดดันนะคะ บางคนถูกปลดให้ออกจากงานเลยนะคะ หรือมีปัญหาค่อนข้างมากในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นยังต้องรอบคอบกับเรื่องของการทำงานนะคะ ส่วนการเงินก็ค่าใช้จ่ายเยอะมากนะ มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงค่ะ ดวงห้ามค้ำประกัน ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักก็จะมีปัญหากัน รวมถึงเรื่องสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีค่ะ ฉะนั้นถือว่าเป็นเดือนที่ตกเคราะห์นะคะ ฉะนั้นต้องระวังด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเดือนนี้นะคะ เป็นช่วงที่เราโยกย้ายบ้าน โยกย้ายร้าน หรือมีการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดไปส่วนหนึ่งค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนะคะ ถือว่ายังส่งผลดีกับเรื่องงานอยู่ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะ จะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ยังส่งผลดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักต่างวัยนะคะ หรือพบคู่อุปถัมภ์ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังมองว่าถ้ามีปัญหาอะไรกันยังปรับกันได้นะ รวมถึงยังเป็นคู่ที่ช่วยกันดูแลลูก รวมถึงนะคะ คนไหนที่มีความคิดที่อยากจะตั้งครรภ์ค่ะ มีอิทธิพลของไพ่การตั้งครรภ์ปรากฏขึ้นถือว่าจะมีข่าวดีนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันพุธนะคะ ปัญหากับเรื่องงานนะคะ ยังต้องระวังอยู่นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความคลาดเคลื่อนกับเรื่องของการทำงานอาจจะเข้ามานะคะ เรื่องของการเดินทาง เรื่องของการยกย้ายนะคะ อาจจะเกิดขึ้นด้วย โดยเฉพาะการเดินทางไปติดต่องานภายนอกนะคะ หรือการทำงานกับตัวกลางตัวแทนหรือคนที่เป็นเซลล์เนี่ยนะคะ ต้องระวังค่ะ เพราะอาจจะมีเรื่องของการผิดสัญญานะคะ หรือเกิดความผิดพลาดทำให้เรื่องของการทำงานไม่สามารถที่จะเดินหน้าได้ในช่วงนี้นะ ฉะนั้นอาจจะต้องระวังนิดนึง ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนการเงินนะคะ ก็คือการเงินที่เราคาดหวังไว้ อาจจะไม่เป็นไปตามที่เราตั้งเป้าไว้ แล้วอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ หรือค่าใช้จ่ายทางไกลนะเข้ามา ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะ ก็เป็นความรักที่ต้องปรับกันนะคะ ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องของ การทะเลาะกันน่ะ คือบางคู่ไม่ได้อยู่ใกล้กันอยู่แล้วอะนะคะ ฉะนั้นต้องปรับกันให้มากค่ะสุขภาพร่างกายก็ต้องดูแลนะ โดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆนะคะ ต้องรอบคอบนิดนึงค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ อยู่ในช่วงในเรื่องของการทำงานที่นะเราต้องใส่ใจแหละนะคะ รวมถึงนะต้องสร้างผลงานให้มาก ต้องลดทิฐิลดอีโก้ลงค่ะนะแต่มองว่าจะมีเพื่อนหรือมีผู้ใหญ่นั่นแหละเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ หรือเข้ามาให้คำแนะนำนะ แต่ทิฐิอีโก้ก็ต้องลดลงด้วยนะคะ คือจะเป็นคนที่แบบว่ามั่นใจตัวเองมากนะคะฉะนั้นความมั่นใจเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ว่ากับเรื่องของงานเนี่ยเราจะต้องปรับตัวด้วย ให้มันสอดคล้องกับความเชื่อมั่นน่ะ มันจะไปได้ไกลนะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยก็ยังเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายอยู่นะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดพบรักต่างวัยนะ แต่รักยังมีความแตกต่างนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักอยากให้ไปปรับกัน เดือนนี้นะคะต้องหาเวลาไปทำบุญไปสร้างกุศลค่ะ หรือถ้าเคยบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ให้กลับไปแก้ หรือไม่ควรพูดจานะคะ ลบหลู่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรในช่วงนี้นะคะ จะส่งผลลบค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะ ส่งผลดีมากๆกับเรื่องงานนะคะ มีโอกาสเติบโตแล้วก็มีความก้าวหน้าอย่างมากๆเลย รวมถึงเรื่องของการเดินทางด้วย คนไหนที่รอข่าวดีกับเรื่องของการเดินทางอยู่ จะมีข่าวดี หรือการสอบบรรจุนะคะ หรือข่าวดีด้านการทำงานก็จะเกิดขึ้น หรือแม้แต่การแข่งขันหรือการประกวดนะ ก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะมีผู้ใหญ่ทางไกลมาเยือน หรืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะต่างประเทศก็ได้นะคะ ซึ่งทำให้ส่งผลดีมากๆ ลักษณะของไพ่มันเป็นการเดินทางต่างประเทศ มันเป็นการ go inter นะคะ ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดี การเงินก็รายได้ดีค่ะ มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเงินหรือมีโชคทางไกล ส่วนเรื่องของความรักนะ คนโสดมีดวงที่จะพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติ หรือคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เป็นความรักที่ดีค่ะ โดยเฉพาะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะ ไปหากันที่ต่างประเทศนะคะ มีเรื่องของความรักที่หวานชื่นค่ะ แล้วก็อาจจะมีการตั้งครรภ์ด้วยนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์ต้องระวังจะมีปัญหากับเรื่องงาน งานหนัก งานเหนื่อย ปัญหาเยอะนะคะ แล้วการเงินก็ยังได้น้อยด้วยนะคะ ปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินก็ยังเข้ามานะคะ ทำให้เรื่องของการทำงานนะคะ หรือการเงินไม่ค่อยดีในช่วงนี้ งานเหนื่อยแล้วเงินยังได้น้อยอีกนะคะ ต้องทำงานนะคะ เพื่อที่จะนำเงินมาใช้จ่ายนะ ก็เลยเป็นช่วงเดือนที่เหนื่อยมากๆในช่วงนี้ค่ะ อาจารย์ต้องอดทนนิดนึงมองว่าพ้น2เดือนนี้ไปแล้วนะคะ ทุกอย่างจะเกิดโอกาสหรือลงตัวมากขึ้นนะ ส่วนเรื่องของความรักก็ไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ต้องระวังการมีปากเสียงกัน โดยเฉพาะเรื่องการเงินนี่แหละต้องระวังค่ะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้นะคะ ก็คือ วันศุกร์ค่ะ วันอังคาร วันอาทิตย์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะ ก็คือวันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัสบดี แล้วก็วันเสาร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกการทำงานจะต้องรู้จักปล่อยวาง ต้องรู้จักอดทน อย่ารีบร้อนตัดสินใจอะไรเร็วๆในช่วงนี้นะคะ รวมถึงนะคะการทำงานต้องค่อยๆแก้ไขปัญหาไปอะค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่าช่วงนี้นะอาจจะมีเรื่องของนะคะค่าใช้จ่ายปรากฏขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีส่วนแบ่งการเงินเข้ามาบ้างแหละ แต่มันยังมีค่าใช้จ่าย แล้วก็นะอาจจะมีการปันผลช้านะคะ หรือแม้แต่ปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินต่างๆ อาจจะเข้ามาโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเนี่ยนะอาจจะเข้ามาสร้างปัญหาด้านการเงิน หรือเข้ามาสร้างเงื่อนไขนะกับเรื่องของการเงินบ้างในช่วงนี้ แต่มองว่าถ้าเรามีปัญหาการเงินอะไรอ่ะคุณผู้หญิงอ่ะ <laughs> เป็นโจทย์นะที่ยังเข้ามาช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาให้ได้นะคะฉะนั้นนะคะถือว่าการเงินยังต้องวางแผนการเงินให้ดี รวมถึงต้องระวังอย่าไปงัดข้อนะคะกับผู้ใหญ่หรือผู้หญิงนะที่เป็นเจ้าของการเงินนะคะ ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ถ้ามีปัญหาการเงินอะไรก็จะมีคุณสุภาพสตรีแหละเข้ามาให้การช่วยเหลือนะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีดวงพบรักต่างวัยนะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ยังไม่มั่นคงอะนะคะ ยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่าเพิ่งรู้จักกันนะ หรือมีคนแบบ นัดมาให้รู้จักกันนะคะ เพิ่งคบกันนะคะ ฉะนั้นก็ต้องศึกษาดูนิสัยใจคอไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะ ก็อาจจะเป็นช่วงเดือนนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องลูกนะคะ หรือมีปัญหาเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะ ซึ่งอาจจะต้องกลับมาพูดคุยหรือต้องทำข้อตกลงกันนะคะ อีกรอบหนึ่งด้วยนะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ค่ะ ต้องระวังปัญหาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็นะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจ สมองและปลายประสาท ไม่ควรไปอยู่ในสถานที่ที่มีมลภาวะเป็นพิษนะคะ โดยเฉพาะไม่ควรนะคะไปเสพสิ่งเสพติดนะคะ ไม่งั้นมันจะเป็นปัญหาสุขภาพเรื้อรัง และเป็นปัญหาสุขภาพแบบยาวนานเนี่ยนะคะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังตรงส่วนนี้ด้วย ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ